สำบายดีพี่น้องสำบายดีสุขุสุคน สู่หม่องสู่บอน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ พบพ้อกันตอนค่ำๆ กำลังต้มอึ่งอยู่พี่น้อง นี่พี่น้อง กำลังต้มอึ่งมื้อนี้ อึ่งแม่ไข่ น้ำขาวจุนพูนแซ่บพี่น้องแซ่บแน่นอนเลย ต้มไปเปื่อยยังกิน เมนูต้มอึ่งมื้อนี้พี่น้อง รอจังหน่อยจังเอาพี่น้องเอ้ยจังปรุง กำลังสิเปื่อยแหละ บ่หลายปานใดกินไปนำแล้วพี่น้อง ยังบ่หลายปานใด
เอาไผ่นะแกงดูพอ
อันนี้หมักเรียบร้อยพี่น้อง สูตรมั่วนี่ใส่ปลาแดกนำ แต่นี่เห็นตอนหมักซ้ำ สิพาเบิ่ง คลิปแล้ว แม่นไปเถอะเด้ อันนี้ย่างเรียบร้อย
อะไรกับผักนะพระเจ้ากันดิ
เสื่องไว้ก่อนเนาะตัวนี้
เสิร์ฟว่าเอสโป
เชิงเปิ้นสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน สู่หม่องสู่บอน พบพ้อกันที่เก่าพี่น้องนี่ หมัก ปีกเป็ด เจ้าของหมักเลย
เราอย่าเอาแค่นั้น
สบายดีพี่น้อง
<laughs> คนหมักเป็ดพี่น้อง คนหมักเป็ดนี่ มีดี
มาเด้อมากินปิ้งเป็ดนำกัน
วิ่งเป็ดแล้วปีเป็ดบ่ปีเป็ด
ปีกเป็ด
ปีกมัน
ปีเป็ด
บ่แม่นปิ้งเป็ดได้ปีกเป็ดปิ้งปีกเป็ด
ตัวนี้มักแล้วแล้ว
พอพี่น้องมึงก็เตาย่างไฟผ้าข้างในแต่มันจะแดงซ้ำเนาะ
ให้มันสุก
มันแม่นอยู่
อืม
เร่งแห้งๆติ เร่งจะชูดรถชุดขีดรถ
อืม
นี่ท่านกินเยอะนี่นะ ยังคือ
ย่างไรเต่าอยู่ทางเตาถ่านทางเตาอันนี้
ย่างไรหลายเตาเลยพ่อพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งอยู่พี่ ตำกระเทียม ใส่
ตำกระเทียม
ตำกระเทียมบ่
กระเทียมต้องคู่กับกระเทย
เออ <laughs> โอ้ยปากได้เพิ่นเอ็ดนี่
กระเทียมต้องคู่กับกระเทย
นี่ใส่ปลาแดกยัง
เซอร์บอ
สั่งแล้วเนาะ
เซอร์กับเซอร์เลย
เสื้อก็ได้
แต่มีต้องเซอร์มาเตรียมเนาะ
แม่น เสื้อน้ำมันหอยลงไป
ว่าว่า ว่าดังนะว่าได้แต่ว่าคะแนนยังมาทุนมาเซอร์ตุลพอ
<laughs> เสื้อน้ำมันหอยไปลง
ให้สู้ระวังกันมาอ๋อยิงกูจิลง
ขยะเอกสิแลนเป็นหลักอันหลันอันหลักลี่อยู่กระถางอันเลิกน้ำมันห้อยมาได้หมดแล้วอีน้อยไปเอามาดู
ตัวอย่างนี้โอ้ยมันคือแข็งปลามันแข็งไม่เคยกินมันมีกันสุกแล้วสุดโตนะ
แม่น แต่มันแหงจะประทานก่อนอ้อมเบาอายุเด้ อยู่จั่งซี้
นี่แหละนี่แหละ
อืมต้องซื้ออันนั้นก็ได้ ต้องซื้อมาเตี๋ยวก็ได้เบาอายุนะ
ตัวนี้ซื้อมา
สู้เย็นมันก็กินอะไรพี่เลือกมาเอง
ย่าง
สมันหมดเลยค่ะเสีย่
อาโต้เต็มกระสามพอพี่น้องกินนี้หมดดอกเนี่ย กินนี้หมดดอกสองสาม
อีน้อยไปน้ำตาลเขาเอ้ยแน่
สองสามพอ
ไปน้ำตาลมาเอ้ยไป
ก็น้อยอะ
กำลังใส่แป้งโหนลงไปพี่น้อง
ผงสุนัว
ผงชูรสผงชูโน
อ่ะมันโหลนหมดหืนโหลด
ใส่หลายแซ่บหลาย อ่าแต่เว้านะ
ผู้เฒ่ากับมันโหลนวาบไปโหลด
บ่ <laughs> ตายเลยเนาะ อ่าน้ำตาลลงไปอีก เสื้อปลาแดกเฮาเด้ปลาแดกปรุง
อันนี้เขาห้องว่ามีแมนสู้เพื่อปรุงตามใจสั้น
นะปรุงตามใจฉันนี่เพิ่นว่า
<laughs> ปรุงตามใจสัน
สัญญาณเลยปรุงเอาบ่
อืม
หมูบุญนะคะแซงอันกินไก่แล้วมันเริ่มมานะมักแสบ
อืม
เป็ดบ่
เป็ด
กันอันเป็ดฆ่าหมูนั่นหมูมีเฮือนหมาโขเฮือนหมา แล้ว
ใจดีอันนี้แล้วเนาะโถให้หมูมันมากิน
อืม ใจดีขนาดยัง
พุ่นละหลัง
อาหารของเราพี่น้องปิ้ง ปีกเป็ดต้มอึ่ง มีแจ่พริกดิบ ผักหอมผักกระโดนผักกะหล่ำ มากินนำกันเด้อพ่อแม่น้องหมดสุขุสุคนสู่หม่องสู่บ่อน อ๋อจะบงเองให้ ที่ข้าวอันเดียวนี่ โอ้ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนสู่หม่องสู่บ่อน นี่ก็แล้วนำกันพี่น้องปิ้งเป็ดย่างปีกเป็ด
ต้มอึ่ง
ต้มอึ่ง ก็มีต้มอึ่งก็มี ย่างปีกเป็ด
ได้
นางเมย์กินบ่กินเฮ้ย
พวกพี่เคยกินนี่นะ
โอ้กินอยู่แล้วมันจะไปกินเยอะกินเอากล้องเดียว กินซ้ำคนเนาะ มันสุกเนาะ
ลองดู
เข้าไปข้างนอก
ยืดอะไรนะ มาเข้าเข้ากระเถินอันหนึ่งนะใช่
บอกเลย เอาไปบอกยกมั้ง
ไปช่องเลยเพราะ มันเผาห้าเจออย่างนี้ให้
พักโดนจริงป่ะ
อืมกับเออ
เรื่องมาจากนี้ เข้ามาเนี่ยเฮินดีบอก
อืม
มาแจกนะ
ก็เอ้ย
เดินหน้าบอก เดินอันนี้จะฉาแค่
อืมพอกระโดดธรรมดาเขานี่นะ
บอก
พอกระโดดมันได้คือมากระชับแล้วนะ เครียดนะบอสตัวนี้
อืม
การมามันจะพวกกินปลามันตายแล้ว
มันจะเปื่อยป่ะ
เออนะเอ้ยนั่นแหละช่างนี่ไข่ก็โผล่อยู่แล้ว
บอก
อืมอืม มุกประเด็นแต่มุกเพิ่งโผล่ เปิด
อืมอืมสูบเขาเนี่ย
รู้หรอ
เป็นไงคือแข็งแท้
คือเยอะแล้วโ
ที่นั่นสูบขนาดกว่า
ว้าว มันจะเอามามืดแล้ว ปีหนึ่ง
อืมผ่านเลย อืมผ่านเลย
มันได้เป็น
หมดเลย
อันนี้
เป็ดกันเหรอ
มีกินน้ำได้
มา
กินเลยนะ
มีค่ากินสุก
อืม
เหรอ
มีค่ากินเปิด
ขัดย่างอันนี้เก็บ แล้วไปกินหมดแล้วจะพูด
อืม โอ้คน
ไม่ทำกินก็ผ่าเอาไปเนาะ
เติมมืดไปแล้วถึงกับผักเนาะ
มันก็คือกับย่างกินเหรอ
อืมนี่กินกับข้าว
ทางเขานะเอาเขาแหงเขาได้จำเป็น
หืม
บอกอันนี้แล้วอึ้งแอดไอ้นั่นโตนะ ทางเขานี่
ใช่บ่
เหนียวขนาด มันก็สุกเลย
หรือตัวที่มันก็โดนนะ
มันก็สุก งอกเหนียวเนาะ กินได้
ยากแท้
งอกเรื่องกินได้
แบบกินแท้
เหนียวเลย
ยากนะ
เป็ดเล่นก็เป็ดเป็นราคาบอก เป็ดพวกนี้เขาเลี้ยงนี่
อืม
มีแต่เขาคือพวกอาหารเนาะ
อืม
เขาเลี้ยงมัน
เจ็ดพันก็
อืม ไข่เตซี่เนี่ยคือจะแพงเนาะ
อืมให้เป็นก็ให้เป็นยา
เจ็บ อืม
อาชีพก็ราคานึง
จับตัวสาขาเนาะ
อืม
มันมาดูเท่าเลย
เออวะ
ร้อยเป็ดร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบนี่
อืม
โลหนึ่งเนาะ
สองโล
อืมอย่างนี้
เราดูเหลือแค่สิบ
ว่า
กินยากอะไรพอพี่น้องเลย
ผ้า ป่า
กินยากอะไรนี่ป้า
ผ้าดอก มันจะเอามีป้าเท่านั้นนะ
ตายตายตายได้กินยาพี่น้องเลย
โอ้ยเจ้าจะ ว่าคนเราจะไปอามีนะเฮ็ดโล
ให้มันก็จะได้กินไง
เฮ็ดผู้ละอันโล
โอ้ย ยากเลย
มันจะสุกอะไรผม
เต็มมือเต็มตีนก็เป็นว่า ไม่ผ่านเนาะ เหนือป้าแหล่ๆเนาะ
อืม ลูกย่างมันเป็นเรื่องหนึ่งสุกอะไรนะ
มันก็ไม่ได้มันกินได้นะ
อืม
ทุกก็ได้แต่ว่ามันยาก ไม่ผ่า
เอาแต่ข้อมันต่างค่ะ
แห้งก็ถึงมืดนี่มันก็ที่ตายเลยเนาะตัวมันไม่ได้แห้ง เนาะ ว่าดิ เป็นเฮ้ย
แต่ให้มันมันเฮ้ย ให้มันก็ยาก
นี่เป็ดเลย
กินยาได้พอพี่น้องกินซุปผักไปเลยแล้วกัน
เป็ดของยากอยู่แล้ว
มันจะได้แห้งเอาแน่ กินได้แล้วกินแบบ แห้งอร่อยเลย
มีอะไรนั่นแหละครับ ตอนนี้มันเป็นตื้ออะไร อ๋อ
อืม พี่น้องไหมต้องไปอบให้คนเด้อ
อ๋ออืม คือพระเจ้าเด้อ
คือเพี้ยเนาะ กินได้แล้วกัน อยากจะเจอกินได้
เกินเลยหมอถึงไหนแล้ว
อืม
เขาถึงนะ อ๋อมันมีแม่ของเรา มีแม่แม่ของแล้ว
อืมคำอยู่เตียงที่ห้าคอข้าวนี่เหรอ
หืม
แล้วมันมีคำอยู่เตียงที่ห้าคอ
เพราะว่าจะสิแกงเห็ดไปใส่เห็ดมันก็สมอย
อยากพูดผูกยกมือกันไม่ใช่ แล้วขึ้นที่ร้านขึ้นไปแล้วแม่ขึ้นไปค่ะ ว่ามันด้วยหลักโหกหลัก
มันจิก
อืมมันกูโหฮะ
ข้างมันด้วยข้างสูง ข้างอะไรนะอันข้างสูงเนาะ
แล้วมันจิกมันเลยครับ
อืมไม่จริงไม่ได้นะอดได้
มันจิกมันเกลียวมันนอกมาดู
เดี๋ยวจะคืนครู
เออจ้ะ คุณ
แล้วมันขัง
เออ
มันไปเอาให้จับเจอผู้ยา นันยานั้นไม่เห็น
อืม
อืม ผู้ยาเห็น
ผู้หญิงผู้ แม่คู่แม่คู่พอนะหมออืม
อืม น่ะติดแล้วนันยาเฮ้อ
อืม
พอไม่อยากเอายาเฮ้อยานะป้ากูมีบ่
ฮะ เคยเลือกเคย
ต้อม
อืม
ยามันว่าเพิ่นเอาไว้เจอเจอลำยาป้ากูนี่บ่
อืม
ว่าไปเต้า
มันตลก เอาเพื่อ ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อสุหมองสุบอน พอกันคลิปหน้าสบายดี
แล้วพอกินเบียร์
กำลังเดือดฟ้าพ่อน้องกำลังย่างได้ที่อยู่
แล้วพอกินเบียร์
หืม
กินเบียร์
จากบาทหนึ่ง
จามบาทเลย
อืมปลาไหม้เลยพ่อน้องไหม้เลย ย่างเป็ดมันค่อยมันกินนี่ได้ซะมันนี่เชื่อปลาเลย
ก็เจอเรื่องอาการนี้เลย
เราย่างไปนะมันนี่ชุก จะนี่คักอันนี้พ่อน้องเอ้ย
แล้วมันใคร
โอ้โห
ใครเราใครมีเก็บ
คักคักคัก
นี่เอาต่างๆ เอาไปหมดเลย